วันนี้บ่ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ก็ปั่นจักรยานไปร่วมประชุมและเลือกตั้งประธานชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ ที่ศิริปันนารีสอร์ท มาดูบรรยากาศในการประชุมดังนี้ครับ
ได้รับเกียรติจาก พี่น้องสื่อมวลชน ผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ทุกคนนะครับ มากันมากมากเลยมากหน้าหลายตานะครับโดยเฉพาะท่านสื่ออาวุโสครับ
หลายๆคนนะครับที่อาจจะ
กล่าวถึงถ้ามันมันนักเราไปกล่าวกับผมหมดนะครับ วันนี้ก็คือว่าได้อู้กันมา พอสมควรแล้วว่าเรา เราถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง
มติในที่ประชุมเลือกนายอัครวิทย์ ระบิน ชื่อเล่นว่าชื่อเพิ่มเป็นประธานชมรมคนใหม่ ก็ไม่มีคู่แข่งนะครับ เพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเข้าตาสมาชิก แล้วเขาก็เป็นเจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์คนล้านนา หนังสือพิมพ์ที่ยังพิมพ์เป็นเล่มๆ ให้จับต้องได้ถืออ่านได้ พวกเราชมรมจักรยานสื่อมวลชนเพื่อสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวก็ไปร่วมประชุมด้วยครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ